สบายดี บรรยากาศแดดแดด พากันออกมาข้างนอก มาตลาด มากินข้าวข้างนอกกับแม่คันเด้อพี่น้อง เลยมากับแม่คันเพิ่น เพิ่นกินข้าวเปียกหมูกรอบ
ข้าวเปียกหมูกรอบ
แม่หมอนยังถ่าอันข้าวผัดอยู่ แม่หมอนกินข้าวผัด ถ่าข้าวผัดยังบ่แล้ว
มื้อเช้านี่ก็แวะสวรรค์นะกินเผลอ มื้อเช้าเนี่ย ข้าวเปียกหมด ข้าวเปียกนี่ก็เลยกินเผลอ
หิวข้าวเดี๋ยวนี้หิวข้าว พาแม่คันมาธนาคารเพื่อสิแล้ว พอแฮงจะได้มากินข้าว
ซ่าเนาะ มันบ่ได้ไว บ่ได้ง่าย
ซ่าได้เปิดบัญชีซ่า เพื่อสิแล้ว บ่ได้แม่นง่าย มาเปิดบัญชี พาแม่คันมาเปิดบัญชีธนาคารพี่น้อง เอาวะ เอา
มาพี่น้องกินข้าวเปียกนำกันเนี่ย ข้าวเปียก ข้าวเปียกหมูกรอบ
แม่คันกินก่อน
ใหญ่
แม่หมอนถ่ากินนำหลัง
กินก่อนแล้ว
ข้าวผัดยังบ่แล้ว
กินก่อน กินก่อน
แดดแดดแท้แดดว่า คนว่าแดด แดดอีหลี
ตั้ง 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 สั่นไม่นะ
ฮะ
โทรศัพท์
เออ สั่นนี้ เออ
สั่นนี้ กินข้าวเปียก กินข้าวเปียกมาพี่น้องมา กินข้าวเปียก
มาผู้นี้มันมักข้าวเปียกเนาะ
นี่
มักข้าวเปียกนะ
ข้าวผัดแม่หมอนแล้วเลยเด้อ
ข้าวผัดก็เป็นตาแซ่บนะ
เดี๋ยวเจ้าคือบ่มานั่งให้มันจังสิเห็น มันบังกัน คัดกันได้แบบนี้นะ จะต้องนั่งทางนี้ ตั้งไปจังซี่ เออ นี่ จังเห็นกัน จังเห็น
มากินข้าวเปียก
มา มาพี่น้อง
มา
กินนำกัน
ข้าวเปียกหมูกรอบ
แซ่บ
แซ่บ กินมื้อใดแซ่บมื้อนั้น
ร้อยบ่มีน้ำสดบ่ร้อย
โอ้ย มีแล้วแหละ
แฟนเขาได้เฮ้ย บ่มีน้ำสด เว้าหลายยายหั่ง
เป็นเหนียวนุ่มคักแล้วเนาะ
ขอบใจ
โดย
นั่นนี่เหรอวะเฮ้ย เขาเจ้าบ่มีน้ำ
กินแต่ข้าวเปียกเนาะ
แซ่บได้
สบายกันเลย
จานลายไปได้ละ
กล้อง จะมันขักบัด
ลืม
โอ้ย มามามากินเด้อพี่น้องเลย ข้าวผัดแม่หมอน
จะแซ่บ
แซ่บ
จานใหญ่
หิวข้าว แม่คันเพิ่นมา ให้แม่หมอนพาไปเปิดบัญชีธนาคาร <laughs> เปิดเสร็จแล้วผู้แห้งหิวข้าว
ลบไปลบมาอยู่ในธนาคารกันสองลบ ว่าสิแล้ว เดี๋ยวเขาได้มาจานใหญ่นั่นนะ ข้าวผัดทะเล อยากกินข้าวเปียก อยากกินข้าวเปียก
กินบ่แล้วข้าวเปียก กินข้าวเปียกกินบ่แล้ว เดี๋ยวก็อยากอีก
เข่าได้มีหรอวะ ขายแบบไรเข่า ขายแบบไร
โลเท่าไร
โลทำแม่
แม่ข้าวโลเท่าไร
ถ้าไปตัดเสียงบ่ บ่เสียงอันนี้ก็ได้บ่
ผมบ่ได้ถือข้าวเหนียว
เสียงคนอื่นเขา
รอแล้วมันเป็นหยัง
จะขายเพื่อน
มันเป็นเพลง
มาแต่ออกรถใหม่
ไปซื้อสวรรค์
ผัก
บ่ครบเปรี้ยวคนมันนี่บ่เปรี้ยวคนขายเยอะ
เผ็ดหน่อย มีแต่หมู หมูหลายนะ มีแต่หมู เส้นน้อย
เอาไปเบิ่งแล้ว
มี
<laughs> ข้าวเปียกหมูกรอบหมูหลายหลาย
เอาขวดต่ำเลยเตะเอาเลย นี่สูงก็สูงแล้วบ่คุ้มค่า สูงมันหลายหัวนี่ ก็จะเมาที่ แมลงบ่มีได้ ลำวงอีกได้แมลง
บ่ได้ได้ คนบ่เคยกิน ไปกิน
คนบ่เคยกิน กิน
กินแล้ว
มาพบเสี่ยวเพิ่น พบเสี่ยวเพิ่นน่ะ ไปสิมา เขาตำรวจเลยเขา
อุดม
อุดม
เมืองไหน
แขวง
แซ่บ คนหิวแฮงจนเว้าบ่ออก คนหิวแฮงจนบ่เว้าบ่ปาก กินมุยมุย
หิวข้าว ฮ้อนแดดแน่ก็มัน
เอานี่
ฮ้อนแดดเลยนะ
แม่นบ่
อุดมแล้วก็อุดมมันอยู่
อุดมก่อนแล้ว
แล้วต้มเครื่องในกินกับคักแล้วมันเครื่องในงัว นี่เขาไปหานางแต๋วอยู่นี่
เอามาลาบุญอยู่
คิดเงินผิดบ่ได้ หามันใหม่ก่อน
โอ้ย เหม็นยาสูบเลย
เป็นนายใหญ่นะ เลยเป็นเพิ่น
โอ้ มันก็ดีเนาะ ยันลายบุญอยู่
เออ ยันลายบุญอยู่เนาะ
อยู่นั่นน่ะ
นั่งรถมาก็มันก็ผู้อยู่ท้ายมาสูบยา โอ้ย จะลุกมายิ่ง เห็นตู้ตำรวจมาอยู่
ทหารมาคู่ได้
โอ้ย คือกัน คือกันได้
คือว่าเพิ่มอีก 5 ปีว่า เออ คือเพิ่มกัน เออ เพิ่นก็นำสือยังไปการอยู่ เป็นที่ปรึกษา 5 ปียังเป็นที่ปรึกษาให้อยู่เนาะ แต่พิการนี่แต่ 60 ปี
60
ก็ดีคือกันไป ไปกินบำนาญสิ้นเดือนแล้ว เขาจะให้ไปเป็นเฒ่าชาติไปเนาะ
ตัดหญ้าก็ยังบ่แล้ว ตัดหญ้าก็ซ่าซ่า
เจ้าอยู่ ไปเอานั่นใส่ปลา คือมีแต่โตบักใหญ่บักใหญ่ เป็นตาสะออน
ปลาเขื่อน
หึ
ปลาเขื่อน
เขาดูด เขาปล่อยน้ำ
คนหา ชาวประมงหาเฮือเขาหา หาขึ้นมาขาย
พอละสะออน เห็นแต่จับปลาตัวนั้น บ่อึดแต่ปูปลานั่นน่ะ
อึด
ถามหาปลาขายแล้ว
ยันหา
ปลาน้อยก็เอาสวิงสอนเอาโลดเนาะ เขาปล่อยน้ำแล้วน้ำมันลงน้ำน้อยเดียวเราไปจับปลาบ่ ไปเอา
ใช้เบอร์โทรเรา
เพื่อน
ไปได้ก็เอาบ่ไปเสียเงินบ่ หาได้หาเอา
หาเอา
เออ
แล้วก็ไปหาก็ตามคลองตามไห่หน้าทงไห่ทงหน้านะที่สิหามันคลอง
เออ
พวกหาปลาคอยก็ไปหา ข้ามมือข้ามคืน
มันไปทางหาปลาขายหรือว่าเนี่ยนะ
โลจัดพักเพิ่นนะเออจัดอ่ะ
แล้ว
เข่า
เก็บผักเก็บยางขายได้เงิน รวมสมบูรณ์เหมือนเจ้าอยู่
ที่แต่ดินมันหน่อย ดินหลายๆเลย
อันหมากไม้อันนั้นหั่น ของตัวเองบอก หาคลำนะ อืม
อยู่ในเรือนนั่นแหละ ปลูกบอกแดงๆนะ
อืม
เรือนน่ะ
ออกไปบอกเอาเยอะๆ
เก็บกินไปทำลกเล่นกอง
ปลูกเองบอก ปลูกก็เป็นเลยเนาะ น้ำมันเลยเป็นขั่วผักจ้ะ หมดแต่บ่เนี่ยเดือนนี้ บ่เอามากินเนี่ย บ่ถือมาเนี่ย จักโลจักใด หมากสีเหลือง แซ่บ สีแดงบ่มักบ่แซ่บ
หวานกรอบ หมดแล้ว
มันจะเล่นนะ
เอาก็ซื้อมาซื้อหมดมันจะซื้อเนี่ยเขาสั่งกิโล ซื้อของมาน่ะสั่งกิโล เป็นพวกมือถั่วแตกถั่วแตก
แซ่บ
ตั้งกิโลนะคนส่งอ่ะ แซ่บแซ่บ น้ำเพียงมีน้ำเพียงกิน โอเค
เอ้ยน้ำกินอ่ะ
เอาโลหนึ่งโจ๊กเจ้านะ
ฮะ
จะพ้น
ทราบ
กาแฟแซ่บๆไปหาซื้อนอกบอกนี่ลง
กาแฟแซ่บนี่รสคล้ายรสนี่นอกขนาดคือรส ตรงสหพันธ์ แซ่บ ตรงเช้าหรือบ่แซ่บ อันนี้เขาเนี่ยแบบตะปุกตะปุกนะ หวานมันปุกสันๆแซ่บ
เอาไปกินกาแฟแล้ว ให้
สิซื้อบ่ครีมมังตอง 110,000
ย่านมันบ่ถืก ลองทาเบิ่ง ลองทาก่อน มันบ่ถืกก็เสียเงินถิ่มเลย ทาคืนหนึ่งก็เมื่อแล้ว ฮู้แล้ว
ทายามกลางคืน โตกลางเว็นก็มี ข่อยเอาแต่ยามโตกลางคืน
แขว
ถามเจ้าของร้าน หาไม้จิ้มฟัน
นี่ นี่ เอามาไว้ พอแล้ว เอาไว้กูเลยก็
เออ เก็บ เพิ่นสิเก็บมาแล้วเพิ่นเก็บไว้
มาแม่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว
ปลูก คันมีผู้ดูแลจะคิดอยากเอามาปลูกไว้อยู่พี้ ปลูกไว้อยู่ดินทั้งแปลงซื้อ
เป็นบ่ปลูกแบบนั้น
เป็น มันก็เป็นอยู่บ้านเฮาก็มีนะ เขาปลูกอยู่ทางท่าแขก ปลูกเลย
ใส่ฝุ่นอีหยัง ปุ๋ยอีหยัง
ขี้งัวใส่ฝุ่นธรรมดานี่แหละ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย แต่ว่าเขาผสม ตอนมันออกดอกแล้วผสมเอาเกสรตัวผู้มาผสม มันบ่แม่นว่าปล่อยมันออกเองนะ ถ้าปล่อยมันออกเอง มันลูกมันบ่งามบ่ใหญ่ ต้องใส่ให้เกสรผสม ผสมเกสรแล้วก็ตัดแต่งลูกนี่ได้ มันจะเรียงเป็นแถวเรียงงาม ต้องตัดแต่ง มันเกิดถี่โพด ออกถี่โพดหลายก็บ่ได้ ตัดออก ให้มันเรียง จัด จัด ราคาบ่ดีปีนี้ ราคาตก
โลเท่าไหร่
ขายโล 50-60 นี่
โลมี อันคลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินข้าวข้างนอก โอเค บาย